อหังการท้าทายยุทธจักรมวยไทยภาคใต้กระหึ่ม ต้อนรับเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบเมืองคอนพฤหัสที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้วงการมวยไทยต้องจารึกศึกรวมพลคนสายฟ้า หน้าสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมตรงข้ามห้างเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดนครศรีธรรมราชศึกนี้ใหญ่หลวงนักเมื่อพันตำรวจเอกพิสิทธิ์วิเศษวงศ์ผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชประธานจัดการแข่งขันพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์โปรโมทรายการพันตำรวจเอกรังสรรค์สุขเกื้อรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชและจิมมี่วาดี้เวชอวดกล้วยฉวางต้นนครหมูครัวริมบึงหนุ่มยีนตะวันนา ร่วมส่งเสริมเติมเต็มศึกใหญ่ไฟมหาการแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็ดยอดขั้วที่สุดแห่งความรุ่งโรจน์ชุมนุมคู่มวยสุดโหดนักมวยพันดุไว้คับคั่งพุ่งทะยานสู่สังเวียนเลือดเชือดยับสับเสียบด้วยพิษสงมวยไทย ดูพรแสนชัยสภูมิพัฒน์ซัดกับเพชรรังใหม่เกียรติไพศาลถล่มกันเป็นคู่คำหนึ่ง แสบสุดเพชรเมื่อเพชรอันวาผู้ใหญ่พรชัยห้ำหันพรสวรรค์เกียรติไพศาลดับเครื่องชนกันเป็นคู่คำสอง ศิวนาถนายกเอท่าสลาเดินหน้าตีเพชรลูกหม้ออีสานควนปลิงเชิดฉะชิงกันเป็นคู่รอง สุดตะลึงกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์อัดให้แตกหักกับเพชรสุวรรณโอมสุราชที่ฆ่ากันเป็นคู่เอกเอกอุทะลุทะลวงถล่มมันตะวันเลือด และคู่มวยร่วมรายการกว่า ยี่สิบ คู่ดูกันสุดคุ้มศึกรวมพลคนสายฟ้า อหังการศึกมวยไทยครั้งนี้ประกบคู่โดยกบทวนกรดเสานครศรีคมพยัคฆ์สิงห์มณีการันตีความร้อยหนัดอาจกันรุนแรงศึกครั้งนี้มโหฬารพันลึกศึกรวมพลคนสายฟ้า สมทบทุนสร้างห้องน้ำสาธารณะบริเวณก่อสร้างทวดเขาแดงทางทิศเหนือหมู่ที่สองตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูลเพื่อสมทบทุนสวัสดิการข้าราชการตำรวจกองกำกับสืบสวนภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชต้องไม่พลาด ยี่สิบหก กันยายนนี้ณสนามมวยภูมิพัฒน์สเตเดียมตรงข้ามห้างเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชเวลาบ่ายสามโมงระฆังดังลั่น ความมันแห่งศึกมวยไทยจะกึกก้องกับปนา